มื้อนี้แม่น้อยสิเฮ็ดไข่ตุ๋นชะอมนะคะบ่มีหยังนะคะก็ตีไข่ลงไปไข่ธรรมดานะคะ ใส่น้ำมันเอ่อน้ำมันงาลงไปนิดนึงถ้าพี่น้องมีถ้าพี่น้องบ่มีน้ำมันงาใส่เป็นน้ำมันพืชนิดนึงนะคะ มันจะเฮ็ดให้ไข่เฮานี่ น่ากินมากขึ้นแล้วก็สี สีสีมันจะใสขึ้นน่ากินนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงนัวค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เป็นชะอมหรือว่าผักคะแล้วก็มะเขือเทศลงไปนะคะ ตีเข้ากันแล้วแม่ไหย่น้อยจะเติม นมลงไปนิดนึงนะคะ ในการเฮ็ดไข่ตุ๋นเขาใส่นมลงไปในเนื้อมันสิน่ากินมากกว่ากันนะคะ เนื้อไข่นะคะ ไข่ออกมาแล้วจะน่ากินจะนุ่มนะคะ จะนุ่มและหอมสิบ่กระด้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะ หลังจากผสมแล้วเรียบร้อยเราก็จะไปอบนะคะอ๋อแล้วเราก็จะไป นึ่งนะคะ ใส่ในหม้อนึ่งนะคะ ตุ๋นนะคะ เนี่ยแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็สิไปใส่ในหม้อนึ่ง ตุ๋นนะคะการตุ๋นนะคะเราก็จะเอากระกระดาษฟอยล์มาปิดถ้วยก่อนนะคะ เพื่อที่จะบ่ให้ไอน้ำลงไปในไข่ตุ๋นของเรานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้ สุกเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะ คือหน้าตาของไข่ตุ๋นเห็นบ่คะ โรยด้วยกระเทียมเจียวแล้วก็พริกไทย น่ากินบ่คะไข่ตุ๋นเอ่อไข่ตุ๋นชะอมนะคะ หน้าตา น่ากินบ่คะเดี๋ยวเรามาตักเบิ่งว่ามันจะเป็นจังไดนะคะ หน้าตาของไข่ตุ๋นก็เห็นบ่คะข้างในเห็นบ่คะน่ากินบ่คะนุ่มฟูเห็นบ่คะ น่ากินอย่างมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ไหย่น้อยสิซิมให้เบิ่งนะคะนี่คือไข่ตุ๋นนะคะ เห็นบ่คะเราใส่นมลงไปแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงบ่เป็นน้ำมันงาก็เป็นน้ำมันพืชก็ได้นะคะ มันจะน่ากินกว่ากว่ากันนะคะ ผิวมันจะนุ่มเห็นบ่คะ กำลังร้อนๆนะคะนี่ เห็นบ่คะไข่ตุ๋นชะอมเดี๋ยวแม่ไหย่น้อยจะซิมให้เบิ่งนะคะก็คือไข่ตุ๋นชะอมนะคะ อืม แซ่บค่ะ หอมชะอม หอมกระเทียมเจียว เนื้อไข่นุ่มมากเนียนมากนะคะ อืม อืม อีกคำหนึ่งนะคะ อ่า อืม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 ฮ้อน อืม กินกับข้าวต้ม กินกับข้าวเจ้าก็ได้นะคะมื้อนี้แม่น้อยตุ๋นไข่กินเล่นซื่อๆนะคะ อีกคำหนึ่งค่ะ อืม แซ่บจริงอร่อยจริงนะจ๊ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ ไข่ตุ๋นนะคะ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นชะอมนะคะ ยังแซ่บเลยค่ะ กินเล่นนะคะได้รักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ